ทาเซรั่มของบริษัท ซี เอส เค เซรั่มทาหน้าครีมหน้าเด้งครีมหน้าใส แม่ทามานี่ได้อาทิตย์หนึ่ง หน้าใสหน้าพองบ่ หน้าผ่องหมดเลย เห็นไหม หน้าสวยใสไหม เจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามแล้ว พอทาแล้วหน้ามันตึงหน้ามันสวย เราแตะดูก็รู้ หน้าไม่ยังไม่ได้ทาแป้งนะ นี่คิดทาครีมแล้วก็ไม่ไม่ได้ทา นะไม่ไม่ได้ทาหน้าไม่ได้แต่งไม่ได้ไม่ได้ทาอะไรเลยนอกจากทาครีมหน้าเด้งของเรา เห็นไหมคะ สวยไหม ร้อยกว่าบาท เราจะอยู่สวยทำไม เราจะจะแก่ไวทำไม
แม่คือบ่ว่าสองร้อย แค่ราคา
หน้าบ่ได้แต่ง หน้าบ่ได้แต่งหน้าทาครีมแล้วก็แล้ว ตื่นเช้ามาบ่ทันได้แต่งหน้าทาแป้งเลย อ่า สวยบ่เจ้าว่า สวยเดะเนาะ <laughs> เจ็ดสิบสองปีสิบสามปีนี่ล่ะ ลองเบิ่งตั่ว อันใดมันดีก็บอกต่อตั่วเนาะ แม่ก็อยากบอกให้ลูกให้หลานได้ใช้ตั่วเนาะ หน้าเหี่ยวเฮ็ดหยัง สิอยากเฒ่าหยังไวแท้ ร้อยกว่าบาทหนึ่งซื้อโลด